สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ bx16 beyblade x นะครับ เสียงมาทำไมอีก เคยรีวิวแล้วไม่ใช่เหรอ Viper Tail เนี่ย อันนี้ Viper Tail แล อันนี้คือตัวแล 580 บิตโอสาสเตมิน่านะฮะ หมุนนาน โดยเจ้าของตัว Viper Tail นะฮะ นี้แล้วก็ ตัวรัดเคสจะเป็น 580 นะครับ Viper Tail หมุนขวา บิดบอล เอ้ย บิดโอฟ บิดโอฟนะฮะ โอเค ไปดูของด้านในกันว่ามีอะไรบ้าง ด้านในหลังเปิดออกมานะฮะ ก็จะมีคู่มือพร้อมโค้ดเนาะ ตัวนี้นะ โอเค เบด Viper Tail นี่คือสีแท้ สีแร สีหน้ากล่องประมาณนี้ มีเกล็ดงู จริงๆสีดำก็มีเกล็ดงูนะ แต่สีดำจะมองลายไม่ค่อยชัดด้านหลังนะ อันนี้จะเกล็ดงูแดงชัดเจน เบด Viper Tail บิดโอฟ อาจจะไม่เคยเห็นกัน บิดโอฟจะไม่เหมือนบิดบอลตรงที่ว่าจุดวงกลมจะเล็กกว่า มาเยอะเลย เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูนะฮะ เนี่ย บิดโอฟ นี่บิดโอฟ นี่บิดบอล เห็นป่ะ จุดวงกลม ไอวงกลมบิดบอลจะใหญ่กว่า โอเค รัชเชส 580 นะฮะ ยังไม่มี ในที่อื่นจะของผมจะเป็น 38 68 นี่ 58 สีน้ำเงินบนส้มสวยงามนะฮะ ต่อไปเรื่องชั่งน้ำหนักเนาะ ในส่วนของการชั่งน้ำหนักนะครับ ตัวรัชเชจะได้ 730 จัดว่าหนักอยู่นะฮะ เบสจะได้ 34.50 นะครับ แล้วก็ตัวบิดจะได้ 2.0 บิดถือว่าเบา เมื่อประกอบรวมกันแล้วนะฮะ จะได้น้ำหนักอยู่ที่ 43.8 ก็จัดว่าหนักอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวเมื่อประกอบสมบูรณ์นะฮะของ Viper Tail มีสีน้ำเงินตัดสีส้ม ว่าเป็นเบเบที่สวยมากนะฮะ มาลองเทียบกับตัว Viper Tail 460 Fat นะฮะ 43.00 ก็แสดงว่าตัว Viper Tail Original หนักกว่านะฮะ อาจจะหนักเพราะว่าตัวไอ้นี่ หนักเพราะตัว Rush Chain นั่นแหละ 580 นะ โอเค ลองวิ่ง ในส่วนของ Viper Tail Off นะ การวิ่ง ตัด Stamina ก็อย่างที่รู้กันว่ามันจะอยู่ตรงกลางนะฮะ อันนี้เราลองชูดเสียงแบบเฉียงเอียงเล็กน้อยนะฮะ มันก็จะมาเข้าตรงกลางอยู่ดีนะครับ ประมาณนี้นะบิดโอฟ โอเค ลอง battle คร่าวๆกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาชนกับ Viper Tail Bit Fat นะฮะ ว่า จะออกมายังไงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Bit Fat มัน ชนะ สาย Attack มันชนะ Stamina อยู่แล้วนะ แต่ก็จะลอง วิ่งโชว์นะฮะ นั่นไง เห็นปะ มาชนกับ Hell Chain Bit Off กัน อันนี้รู้สึกจะเป็น 9 นะ รู้สึกจะ 960 กับ 980 นี่แหละ อันนี้น่าจะ 98 โอเค โอ้ บิดโอฟเจอบิดโอฟเลย อ้าวถ้างั้น โอเคครับ โดยรวมนะฮะ ของ Viper Tail Rare ก็จัดว่าโอเคอยู่ แต่ว่าอาจจะต้องไปแก้ตรงตัวรัดเชฟเหมือนกันนะ เพราะว่าขนาดวิ่ง เอาบิดโอฟเจอบิดโอฟนะ Hell Chain ปรากฏว่า Hell Chain วิ่งดีกว่า ทั้งนั้นที่เป็นบิดโอฟเหมือนกันนะ อาจจะต้องไปอาจ Viper Tail อาจจะต้องไปเปลี่ยนลอง รัดเชส ตัว 980 เหมือนกันก็ได้เพื่อจะวิ่งดีขึ้นนะ โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้รีวิว เบื่อ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ เบื่อเบเบอยากเล่นธรรมยาก็แนะนำร้านไวรัสมินิโฟวิลนะฮะ เผื่อใครแวะเวียนมาดูช่องผมแล้วเห็นมีการแต่งรถธรรมยาอยากจะลองแต่งลองบ้างระลึกถึงความหลังก็ได้นะครับ สนาม ถ้ากรุงเทพก็มีหลายร้าน แต่ถ้าเกิดว่าจะต่างจังหวัดก็ต้องลองดูเผื่อจะมีร้าน ส่วนใหญ่ถ้าตามจังหวัดใหญ่ๆจะมีจังหวัดเล็กๆก็มีแหละ แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่ามีเยอะมีทุกจังหวัดหรือเปล่านะ สนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ และขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ